วี
ได้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านคอมเมนต์แล้ว
สวัสดีรัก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  ครับ
สวัสดีครับ
น้องลูกปูนส สนใส มากเลยน่ารัก อื่นๆอีกเจ็ดคนได้ส่งคำขอเข้าร่วม
ไปอ่านทำไมล่ะขอเข้าร่วมไม่ต้องอ่าน น้องลูกพูน เอาอะไรมาฝากพี่ยูโรอันไหน
ชอบกันเล
ช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตมาฝากพี่ด้วยเหรอมาให้พี่เหรอ
ย ใช่
ขอบคุณนะครับ
เอาสีขาวหรือเอาสีดำ
เอาสีขาวนี่เป็นดอกกุหลาบด้วย
เอาสีขาวเหรอ ได้มีสีขาว
เอาอันนี้สิไหนมันมีอะไรนี่ไง
นี่มีสีขาวด้วย เนี่ยสีขาว เอาสีขาวหรือสีดำ
สีอะไรลูกคุณอยากให้ลูกหมอนอยากให้สีอะไร ชื่อลูกมอนแต่ในละครชื่อลูกพรุน
สีดำ อืม
อ่ะ
โอ้ย
ล่วงเลย
ความ นี่ อืม จะกินยาก
กินเลยเหรอ
เดี๋ยวเก็บไว้กินที่บ้านแซลมอนจะกินที่นี่เลย
บอลจะกินที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เจอลูกนานมาก นานไหม
นานเป็นปี
นาน นานเป็นปีเลยเหรอ
ใช่ ก็มันปีจริงๆอ่ะอู้ของเล่นอะไร อู้ของเล่น
บอลถ่ายรูป
โอเค คิดถึงทั้งสองคนเลย
อื ม
สนทั้งพ่อทั้งลูก
สนไหมพ่อสนไหม สนไหม
ไม่สน
สนไหม
สวัสดีค่ะลูกคุณน่ารักเหมาะกันมากเลย ลูกมอน น่ารักคิดถึง
แล้วมาให้เขาเอาหัวให้เขาดูทำไมอ่ะ
แม่ชนมาไหมคะ
อืมขยับออกมาสิเออ
เอ้า แม่ชนมาไหมคะลูกพูนพ่อกระสา น่ารักลูกพูนกับพ่อกระสา
อืม โอ้โห
ลูกพูนน่ารักจั
โอ้โหมีแต่คนชมลูกพูน
ง สวัสดีลูกพูนน่ารักน่ารักทั้งสองคนเลย ทั้งฟังเฟซหน่อย
วันนี้เรามาทำอะไร เรามาถ่ายทอดสด
ว่า
<laughs> เดี๋ยวเรากลับแล้วเราถ่ายเสร็จแล้วเรากลับแล้ว
ไม่ได้ ว่าร้องเพลงเป็นด้วย
น้องอ่านหนังสือเก่งมาก
โอ้เก่งมากๆ
อ่านมิ้นเก่งมาก
สมเป็นพ่อลูกเลยน่ารัก ยิ้มให้คนทั้งโลก
ยิ้มให้คน
กับตัวเอง
เออ ยิ้มให้คนทั้งโลก
ร้องไห้กับตัวเองข้างนอกดูเหมือนเก่ง
โปรด
เห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ
ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม โอ้โห เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้องต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอก่อน ปล่อยฉันให้ร้องในใจโอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ผ่านพ้นไปไม่ช้ามันก็หาย จบ
โอ้ไปฝึกร้องมาจากไหน
ไอ้ฝึกร้องมาจากบ้าน
เออคิดแต่ไม่ถึงร้องเป็นไหมว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอไม่เป็นถ้าไม่ได้ซ้อมมาเพลงนี้
ท่อนแรกไอ้หมอนน้องท่อนแรกได้
ฮะท่อนแรกร้องยังไง คิดแต่คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืนคิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืมน้อยลงทุกวันที่เราคุยกันเพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไปอ่ะไป คิด อ่ะแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืนคิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืมเราได้แค่นี้
ลูกหม่อนอายุเท่าไหร่คะ
อายุหกขวบครับ
หกขวบครับ
นะ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วน่ารัก น่ารักจังเลยน้องพูดเก่งมากๆเลย น่ารักจังเลย
ละครเหลือกี่ตอนละครเหลือกี่ตอนแล้วละครเหลือกี่ตอนแล้ว
ฮะ
ละครเหลือกี่ตอน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ทั้งนั้นเลยเหลือสามตอน สามตอนจะจบแล้วบอกช่วยดูด้วยนะครับ
ช่วยดูด้วยนะคะ
กี่ตอนอีกกี่ตอน
สามตอน
สามตอนสุดท้าย
โอ้ อู้
อ่ะ
ไวเลตอะไร
คือครับ
ไวเลตจำได้หมดเลยใส่
ใส่ได้ไหมครับ
ใส่ได้
ใส่เป็นไหม
ใส่เป็นไหม เสื้อไหมคะ ตู้ของจังเลยอ่ะ
คิดอยู่ทุกวันของเล่นอะไร
เออ
ของเล่นอะไร
ให้มันเล่นของเล่นไงเออ
เออไหนบอกว่าจะไปเล่นของเล่นนะ ทำไมได้มาช่องไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเนี่ย
อย่าวีนสิอย่าวีน
ใช่มันโควิดไง
อยากกินช็อกโกแลตแล้ว
กินไหมกินไหมแกะ
อยากกินแล้วอ่ะ
กินไหมกินไหมกินโชว์กินโชว์เลย
กินกินโชว์เลย
กินโชว์เลย
เราชอบสีขาว
ไปเกมบอล ไปเสร็จก่อน
แกะเลยแกะ
กินไหม ลูกหมอนพูดสิเช็คเช็คเช็ค one two เช็ค พูดพูดพูดลองลองเสียง
ลองเสียงใส่กล้องให้หน่อย
one two three
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ของยูโรได้ไหมคะ
แกะอะไรแกะ แกะอะไร
น้องลูกคุณติดพ่อกษะหรือแม่ชนมากกว่ากันครับ
สองคนนี่แหละ
สองคนนี่แหละอยู่เป็นด้วย แล้วแม่ไปไหนแม่ไปถ่ายละครใช่ไหม
น่าจะมั้ง มั้ง มั้งครับ
มั้งครับ คุณตั๊ก พี่บีพี่บีพี่บีเข้ามาดูด้วย
พี่ดี
พี่บีชิโนริไงรู้จักไหม รู้จักพี่บีไหม
นี่ไงออกได้แล้ว แกะเลย
แกะเลยเหรอ
แกะ
เอาแกะได้ด้วยเหรอเอาของอุ๊ย
อุ้ยหล่นแล้ว หล่นแล้ว
ของพี่สีอะไรไหนของพี่สีนี้อันนี้ของใคร
อันนี้ของหมอน
หมอนจะเอาไปให้ใครหรือเปล่า
อันนี้ของอีโร
งั้นพี่กินอันนี้พี่เอาอันนี้กินด้วยกันได้ไหม
ได้ ออกไม่ได้เออก็เอาไปละ เออ อ๋อมันมีก็เทปอยู่
ไม่มี
นี่
ไม่มี
ไหนบอกไม่มี
นี่ไงเห็นไหมบอกว่าไม่มีก็ไม่มีเห็นไหม
นี่ แกะได้เลย เอาไป น่ากิน
เอาเลยไหม
เอาเลย
กินเลยนะ
อ่ะกินกินดูชิ้นหนึ่งกินดูชิ้นหนึ่งอ่ะ
ก่อนกินต้องถอด
โอ้โหทำไมมันแผ่นใหญ่จังเลยอ่ะ
ไหนไหนเอาให้พี่ยูโรไม่ใช่หรอให้พี่ยูโรไม่ใช่หรอคะ
นี่
ช็อกโกแลตกุหลาบ
นี่อันนี้ของพี่โยโรอันนี้ของหมด
พี่หมูสสวัสดีมอนหวัดดีมอน ร่วมกับใคร
พี่หมูก็มาเหรอ
พี่หมูก็มาเหรอ ไป ปึ๊บไปแล้ว ทำงานกันดีกว่าบ๊ายบายนะครับ